ภายในงานสาธุชนนะครับสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรพร้อมทั้งประกอบพิธีจุดประทีปอธิษฐานจิตโดยมีกัลยาณมิตรคุณแม่กันนีฉิมป้อง เป็นประธานจุดประทีปคมเอกพิเศษสุดครับ จากนั้นคณะพระอาจารย์นำสาธุชนประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนคล้ายเดือนเกิดประจำเดือนกรกฎาคม โดยมีกัลยาณมิตรสุพิชาสายสมร ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญยานพาหนะโดยมีกัลยาณมิตรสวนีปิ่นเพชรนำกล่าวคำถวายครับ หลังจากนั้นผู้มีบุญทุกท่านครับได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ หลังจากนั้นท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสมโภชนียกถา แล้วก็ได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่านะครับเพื่อนำไปปรับใช้ในการสร้างบารมี พร้อมทั้งแจ้งกิจกรรมงานบุญนะครับของวัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ที่จะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ นอกจากนี้นะครับพระอาจารย์ยังได้มอบเทียนมงคลเพื่อนำไปอธิษฐานจิตและมาร่วมประกอบพิธีหล่อเทียนเนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม นอกจากนี้ผู้มีบุญนะครับได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารวันข้าวนะครับแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐแล้วก็เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ อนุโมทนาบุญครับนี่คือกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นที่ประเทศแคนาดาของวัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ครับ